ผมจะมาเรียนรู้เรื่องประสาทสัมผัสนะครับ ไปชมกันเลย ไป นะครับ
รสอะไรคะ
รสเค็ม อร่อยด้วย
เอาต่อไป วางก่อน เอาสิ
เดี๋ยวก่อนกินให้หมดก่อน นะครับกินอันนี้ด้วยครับ
รสอะไรคะ
รสหวาน เมื่อกี้นี้รสเค็ม อร่อย
ต่อไป ดูสิอันนี้ รสอะไรครับ
รสอะไรนะ
เปรี้ยวหวานมันเค็มจืด
จืด
ต่อไป
แล้วก็เราชิมวันนี้
นี่คืออะไร นี่คืออะไรครับ
วิตามินซีนะครับ ลองชิมนะครับ
รสอะไรครับ
แล้ววิตามินซีที่
ไม่กินนมนะครับเอาวางนมนะครับ รสวิตามินซีรสอะไรครับ วิตามินซีรสอะไรครับ เปรี้ยวหวานมันเค็ม
หวานนะครับ แล้วก็ นม
แล้วมีเปรี้ยวไหมครับ
เปรี้ยวก็เหมือนครับ
อ๋อมีเปรี้ยวมีหวานนะครับ อ้าวไหนลองเอามือจับสิครับ สีฟ้าเนี่ยจับมือสีฟ้าจับสีฟ้าเจล
เย็นนะครับ
จากแล้ว
เย็นสุดแรง
ต่อไปยาสีฟันมาดมสิครับกลิ่นเป็นยังไง
กลิ่นหอม
แล้วอันนี้นะครับนี่ ดมสิครับเหม็นหรือหอม
เหม็น เหม็นไหนครับเหม็นมีก่อน
ต่อไปดมแป้งสิครับหอมไหมครับ
หอมหอม
แล้วก็
โอ้ ยความเร็วมันหมดแล้ว
รสของเล่น นิ่มหรือแข็งครับ
แข็งครับ
และอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ
นิ่มเกิน
จบไว้ยังครับ
ยังไม่จบครับ
จบแล้วครับ สวัสดีครับ
ยังไม่จบครับ เราจะกินไอติมไม่หมดแล้วครับ